พิเศษสุดๆเลยนะครับ ซึ่งถือว่าหายากมากวันนี้นะครับ เราจะนำเสนอเรื่องของ face serum Nangngam ซึ่งถือว่าขายดิบขายดีมาก
ครับ
ขายดีจริง ๆ นะครับ ตอนนี้ผลิตแทบไม่ทัน สิ่งสำคัญเลยก็คือคุณสมบัติที่เราชัดเจนมากประมาณ 3 ปีนะครับ เวลาใช้เนี่ยหลอดเราจะเป็นสูญญากาศต้องปั๊มแรงนิดนึงนะฮะเพราะว่าต้องปั๊มนิดนึง
นี่ต้องทำแบบนี้เลย
เพราะเนื่องจากว่าเราไม่มีแม้กระทั่งแกนหลอดข้างใน เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้าไป เราไม่ต้องการใช้ระบบกระปุกและมีฝาเปิด
<laughs> ครับ
มันจะเป็นสุญญากาศทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครซื้อไปต้องปั๊มแรงๆ อยู่ประมาณสัก7-8 ครั้งในช่วงแรกเพื่อไล่อากาศให้ดันผลิตภัณฑ์ขึ้นมา
ครับ
หลังจากนั้นจะดันขึ้นมาเรื่อยๆ จนหมดเกลี้ยงเลยแกนหลอดก็ไม่มีนะครับ
ครับ
เวลาใช้1 drop แบบนี้นะครับทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าและรอบดวงตานะครับ แล้วก็สามารถทาได้บริเวณลำคอได้ด้วยนะครับ
ครับ
คุณสมบัติที่ทำให้เราขายดิบขายดีก็คือเราใส่เปปไทด์8หรือโบท็อกจากประเทศสเปน ตัวนี้ช่วยยกกระชับทันทีนะครับบอกได้เลยถ้าใครทาด้วยโบท็อกตัวนี้แล้ว
ฮะ
ไม่ยกกระชับไม่รู้จะเรียกว่าอะไร
ครับ
นำเข้าจากประเทศสเปนนะครับ ถูกต้องนะครับ มีใบจดแจ้งจากกระทรวงสาธารณสุข ชัดเจนนะครับ คุณสมบัติเป็น lifting นะครับ เพราะฉะนั้นชัดเจนถึงเรื่องของคนที่ผิวหน้าเหี่ยว ผิวหน้าคล้อย ผิวหน้าย้อยร่องแก้มลึกนะครับ บอกได้เลยว่ามันต้องใช้แบบนี้ช่วยจริง ๆ นะครับ ทานอาหารเสริมอะไรก็ช่วยไม่ได้นะครับ ต้องโบท็อกเท่านั้น
ครับ
และที่มากกว่านั้นนั่นก็คือนะฮะเรามี B3 จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตัวนี้ทำให้เราสว่างกระจ่างเนียนใส
ฮะ
เพราะตัวสว่างกระจ่างเนียนใสทำให้นะครับเราแลดูมันมีออร่า บอกเลยนะฮะเนี่ยซีอยู่ใกล้ๆแคบๆได้เลยหลังจากทาเสร็จ
ครับผม ฮะ
ตัว B3 จากสวิตที่เราคัดมานี่มันจะทำให้ผิวเราสว่างทันตาเห็นทันที
ครับ
นะฮะอันนี้คือคุณสมบัติที่เราได้รับการชื่นชมอย่างดียิ่ง
ครับ
บวกกับวิตามินซีเข้มข้นจากประเทศญี่ปุ่น คุณดูนะฮะขนาดมีจุดมีเล่นมงเล่นแมวเป็นรอยมองเห็นหมดเลยนะฮะเพราะมันใสจริงๆนะฮะมีอะโลเวราจากเม็กซิโกด้วย
อืม ฮะ ครับ
วันนี้นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงโปรโมชั่นของเราเนี่ยธรรมดาแล้วนะครับ1 หลอด
ฮะ ครับ
450 บาทวันนี้โรงงานเรามีมาตรฐาน
อืม
GMP อย่างในภาพที่เราเห็นเป็นโรงงานเฉพาะของเราไม่ได้รับผลิตทั่วไปนะฮะ1หลอด 450 บาทวันนี้ 4 5 หลอดเนี่ย 2,250 บาทนะฮะวันนี้ลดเหลือ 1,990 บาท แต่วันนี้ใครสั่งทันเราแถมให้อีก 3 หลอด
โอ
นะฮะ 3หลอดนะฟรีๆไปเลย
้
1 หลอดใช้ได้ประมาณ
ครับ
1 เดือนนะครับบอกเลยว่านะฮะเซตนี้คุณจะใช้ไปถึงสิงหาคม
อืม ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ <coughs> ผมแถมให้เพิ่มอีกหนึ่งสิ่งซึ่งผมไม่ได้เอามา
ครับ
นั่นก็คือกันแดดนางงามไม่ได้มีอยู่ในโปรโมชั่น
ฮะ
กันแดดนางงามคุณไป search หาเลยนะฮะกันแดดนางงามของเรานะฮะ1หลอดใหญ่ๆ เป็นทั้งกันแดดกันดำกันเหี่ยวกันสิวนะครับคำว่ากันแดดของเราเป็น
ครับ ครับ
triple nano โมเลกุลใช้ครั้งเดียวไม่ต้องเติม
ครับ
นะฮะแล้วก็กันสิวคือมี PCA จากอิตาลีใส่ลงไป เพราะว่ากันแดดส่วนมากแล้วจะเป็น ต้นเหตุทำให้เกิดสิวของเราเป็นเซรั่มกันแดดไม่ใช่ครีมกันแดด
ครับ
นะครับนอกจากนั้นนะฮะยังมีกันดำก็คือเราใส่ B3 จากสวิตเซอร์แลนด์ตัวเดียวกันนี่แหละฉ่ำวาวไว้ตลอดทั้งวัน
ฮะ
สว่างเอาไว้ตลอดทั้งวันและกันเหี่ยว เราเอาโบท็อกตัวนี้ไปใส่ในกันแดดด้วย
ฮะ
1หลอด790 บาทซื้อได้ที่ Shopee Lazada มีขายหมดนะครับแต่วันนี้ผมยกให้คุณฟรีอีก1หลอดไม่มีตัวอย่างสินค้านะครับแต่ว่า
ฮะ
ต้องบอกว่าตอนนี้มันค่อนข้างจะขาดตลาดถ้าใครอยากได้ผมแถมให้อีก790 บาทไม่มีสินค้าให้ดูนะขณะนี้เพราะฉะนั้นเรามาย้ำนะครับว่าถ้าใครโทรทันที 1235 หรือ @nawat @นวัดหรือสแกน QR code อ่ะนะฮะอะไรก็ได้ในช่องทางหนึ่งช่องทางใดให้100สิทธิ์ทันที
ครับ อืม
คุณแคปหน้าจอนะครับนะทั้งหมด5หลอด 2,250 เหลือเพียงแค่ 1,990 แถมอีก 3 หลอดใครที่ชอบแบบ
นี่เลย
face serum ล้วนๆนะฮะใช้ให้มันสะใจเลย ใช้ให้หน้าสว่างกระจ่างเนียนใส lifting ฤดูนี้คุณต้องซื้อของที่คุณภาพดีราคาถูก ไม่ต้องเตรียมงบประมาณไว้ฉีดโบท็อกหรือทำอย่างอื่นอีกแล้ว ไม่ต้องไปเครื่องอะไรใดๆทั้งสิ้นอิเล็กทรอนิกส์ประหยัดเงิน
ฮะ
และตัวนี้ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย
อืม
ราคา 1,990 ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางก็ไม่คิดเงินเพิ่ม ย้ำนะครับว่าวันนี้ซื้อ 5 หลอดนะครับจาก 2,250 บาท ลดลงเหลือ 1,990 บาทนะครับและยังแถมอีก 3 หลอดฟรีที่เห็นและถ้าคุณทัน 100 ท่านแรก
ครับ
add มานะครับ @nawat หรือโทรก็ได้ 1235 เราแถมกันแดดให้อีก 1 หลอดนะครับกันแดดหลอดเบิ่มเลย
ครับ
นะครับแฟนๆสำหรับแบรนด์นางงามคงรู้แล้วว่ากันแดดของเราดังแค่ไหน 790 บาทไม่มีให้นะครับผมแถมให้เองพูดขนาดนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณแคปหน้าจอก็จะไม่มี
ครับ
แคปโปรโมชั่นก็จะไม่มีแคปตรงไหนก็ไม่มีเอาเป็นว่าเอาสิ่งที่ผมพูดแล้วกันว่าผมให้
ฮะ
100 ท่านแรกนะครับคุณต้องเอาให้ทัน 100ท่านแรกคุณจะได้กันแดดนางงามซึ่งหายาก
อืม ครับ